ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อใดเป็นข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับ ข้อมูลการผลิต การกระจายสินค้า การบริโภคหรือการบริการ รวมทั้งถึงการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ นี่คือ ข้อความหมายของข้อมูลเศรษฐศาสตร์นะคะนักศึกษา เรามาดูช้อยคำตอบที่ให้เลือกกันนะคะ ข้อกอไก่พื้นที่เป็นป่าชุมชน ขอไข่ผลผลิตที่ได้จากหมู่บ้าน คอควายจำนวนสมาชิกในครอบครัว งองู ประเภทของแหล่งน้ำในชุมชนนะคะ นักศึกษามาดูว่าตามที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ในข้อที่ 7 ข้อไหนตรงกับข้อมูลด้านเศรษฐศาสตร์คะ คำตอบที่ถูกต้องในการอธิบายข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์ก็คือผลผลิตที่ได้จากหมู่บ้านนะคะ เช่น สินค้า โอท็อป หรือสินค้าอะไรที่ในหมู่บ้านเราผลิตขายขึ้น ก็จะเป็นข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์นะคะ